มาทักทายกันก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ你好你好นะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆเย้โอเค ทีนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันก่อนแบบหนึ่งนะ ก่อนที่เราจะไปวาดรูปนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องหมวกกับแว่นตาใช่ไหม วันนี้เราจะมาเรียนการอธิบาย ลักษณะของเสื้อผ้าของเรา โอเคปะเริ่มจากคำแรกใหญ่ภาษาจีนเรียกว่าต้าอ่านตามด้วยนะต้าแปลว่าใหญ่ทำท่าด้วยต้านะคะ ต้า ออกเสียงโอ้ยเห็นเด็กเห็นมีคนแบบออกเสียงด้วยนะต่อไปเล็กเรียกว่าเสี่ยว เสี่ยว
เสี่ยว
แปลว่าเล็กถูกต้องทีนี้ ถ้าบอกว่าหมวกใหญ่เขาก็จะพูดว่าต้าเม่าจือเม่าจือคือหมวกใช่ไหมต้าเม่าจือคือ
帽子
หมวกใหญ่ แล้วหมวกเล็กอ่ะ ก็เป็นเสี่ยวเม่าจือ
เสี่ยวเม่าจื
เม่าจือเสี่ยวเม่าจือคือหมวกเล็กนะ
เสี่ยวเม่า เอา บี
เอ๊ะมีคนเขียน
ไม่เล่นนะ
ของเราชื่อเหรอ
B R
แป๊บหนึ่งนะโอเค
B R
อ่ะทีนี้ต่อไป อะไรใหญ่อีก
ไป
แว่นตาใหญ่เรียกว่าอะไร แว่นตาเรียก
ที่
เหยียนจิ้งแว่นตาใหญ่ก็คือต้าเหยียนจิ้ง
ต้าเหยียงจิ้ง
ต้าเหยียน จิ้งถูกต้องอ่ะแล้วถ้าเป็นแว่นตาเล็กล่ะคะก็จะเป็นเฉียวเหยียนจิ้ง
เสียวเหยียนจิ้ง
โอ้ยเก่งมาก
พิด
เฉียวเหยียนจิ้งคือแว่นตาเล็กเนาะทีนี้ เรามาดูกางเกงบ้างมันมีขายาวกับขาสั้นใช่ไหมยาวเรียกว่าฉาง ฉาง
เอา
สั้นเรียกว่าตวนตวนแปลว่าสั้น ฉะนั้นกางเกงขายาวเขาจะเรียกว่า ช้างคู่ ช้างคู่คู่แปลว่ากางเกงถูกต้องช้างคู่คือกางเกงขายาวแล้วกางเกงขาสั้นก็เป็นตวนคู่
ช้างคู่ ตวนคู่
ถูกต้องตวนคู่คือกางเกงขาสั้น
เลมอน
easy มากใช่ไหมเจียนตันง่ายนะคะต่อไปถ้าเป็นกระโปรงบ้างล่ะ
เลมอน
<coughs> กระโปรงยาวก็คือ ฉางฉินฉินคือกระโปรงฉางฉินก็คือกระ
มึงอะไรไปเนี่ยเธอ
นะคะ
หางฉินใช่ไหม
ถูกต้องค่ะต่อไปถ้ากระโปรงสั้นก็จะเป็นตวนฉินตวนฉิน ถูกต้องอ่ะง่ายไหม โอเค ทีนี้วันนี้เราจะมาวาดรูปกระโปรงกับแว่นตาอ่ะให้เด็กๆเตรียมกระดาษขึ้นมา เตรียมมายัง โชว์หน่อย <laughs> โอเค โอเคโอเคค่ะ มา ดาราช่วยกดแชร์หน้าจอ
ครู หนูยังไม่ได้เอามา
ไปเอามาทันอยู่ไม่เป็นไรไปหามานะ
หนูลืมเอามาจากที่บ้าน
เอาเหรอคะ โอเคโอเคไม่เป็นไรหากระดาษอะไรก็ได้หรือไม่ก็ดูไว้ก่อนแล้วค่อยไปวาดทีหลังโอเคไหม อ่ะทีนี้เราจะมาวาดกระโปรงก่อนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วขอโอเค โอเคสอง
แล้วตรงนี้ใช่ปะ
โอเคโอเคโอเค พร้อมแล้วมากระโปรงวาดง่ายมาก ก็คือให้หนูวาดขอบกระโปรงก่อนเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้หนูอยากให้กระโปรงหนูตัวใหญ่หรือตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ก็ให้มันกว้างๆถ้าตัวเล็กก็แคบๆหน่อยนะ
แป๊บนึงนะหาก่อน
ไม่รีบไม่รีบค่อยๆวาดนะเอาสวยๆนะ
กดไหม แม่ดูหนู หล่อครูดิ เอาจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ ไม่เห็นอะไร ไม่เปิดดิ
จื จื
โอเค
จื จืจื
ค่ะ
โอเค <coughs> โอเคนะต่อไปให้หนูวาด ให้มันเส้น เอียงเอียงมาแบบนี้ สองข้าง
แล้วก็ขี่หลัก
ถูกต้อง เอียงเอียงมาสองข้างเสร็จก็ขีดเป็นขอบกระโปรง
พิชชี่ อะ
เป็นกระโปรงเสร็จแล้วใช่ไหม
ใครอ่ะ
ถ้าอยากได้ลายของกระโปรงนะคะ
เราไง พี่อา ใช่
ถ้าเราอยากได้ลายของกระโปรงเราก็วาดลายอยากได้ลายอะไร ลายหัวใจก็วาดหัวใจ
ใจ
ลงไปได้เลย
เอาหัวใจค่ะ ลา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 
แล้วแต่ใครอยากได้ลายอะไรหรือว่าลายวงกลม ก็ได้ก็วาดวงกลมไปนะ
Yes. โอเค
เอาดีไซน์หนูเลยจินตนาการ หรืออยากได้ลายอะไรลายน้องหมีน้องแมวได้หมดเลย เสร็จแล้วระบายสีนะคะอยากได้กระโปรงสีอะไรก็ระบาย
กระดาษทิชชู่มีเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง ทำไมครูต้องปิดไมค์ด้วย
เอ้าจะได้ได้ยินเสียงเราชื่อพูดชัดๆไง <laughs> ระบายสีได้เลยตาม
สีชมพูเป็นสีม่วง
ความ ตามว่าหนูอยากได้สีอะไรก็ได้
บีอาร์ล่ะ บีอาร์ เธออยู่ อีกที ใคร บีอาร์ ฮะ บีอาร์
ก็ระบายได้เลยนะคะตามจินตนาการของหนูเลยอยากได้สีอะไรนะ ค่อยๆระบายนะคะสวยๆเลยนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ดีมากตั้งใจวาดมาก กดไลค์ มีบางคนเสร็จแล้วใช่ไหม วรรณพงษ์ใช่ปะ สุดยอดครับ คนอื่นไม่ต้องรีบนะระบายสวยๆเลยให้สวยๆเลิศๆเลยนะคะ แล้วก็ระบายขอบกระโปรงด้วยนะ น้องวิน3/2ใช่ไหมคะโอ้สวยงาม สุดยอดไปเลยนะ มุกลดาโอ้สวยจัง กระโปรงแดงเลย สวยมากเลยค่ะ3/6มุกลดา ปุณนิภา3ทับอะไรเอ่ยไม่รู้ปุณนิภาพัชเจริญ
/2
3/2โอ้ สุดยอดเลย
ท่านน้องคิดเอง
ค่อยๆระบาย เหรอโอเค เป็นเพื่อนกันใช่ไหม เจอของน้องอาชิ3/3สวยกระโปรงสีเหลืองเลยโอ้โห
ยังไม่มา
น้องคานิถา3/6สุดยอดเลยค่ะสวยมากสวยมากโอ้เด็กๆตั้งใจมากฉันเห็นอีกคนหนึ่งของใครเอ่ย ชายาพล3/1สวยงาม แล้วน้องพุทธิดาใช่ไหมพุทธิดา3/6สวยงามค่ะดีมาก ปราด
บีอา
สวยค่ะ
บีอา
3/4
กดหน่อย โอ้
ยา
ฮะ
บีอา บีอา ได้ยินฉันไหม เย้ อ้าว สรุปว่าคุณครูบิ๊ก
โอเค เสร็จเปล่า
เปิดใจเหรอ
ไป
เสียงใครฮะ
โอเคโอ้สวยมากนะนิชาใช่ไหมคะ เก่งมากเลยสุภาวี เก่งมากนะคะสุภาวดีขอโทษอ่านผิด น้องสุภาวดี3/2เอ้ยกระโปรงสีชมพูเลยอ่ะสวยมากเลย นัทนัน3/1เก่งมากค่ะ ปุณนิพา บอกไปแล้วเมื่อกี้สวยสวยสวยโอ้ต้นกล้าใช่ไหม3/2สวยมาก ดีมากดีมากเด็กๆว้าวเก่งมากเลย ให้เวลาวาดอีกแป๊บหนึ่งนะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาวาดแว่นตากันนะคะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเพื่อนบางคนยังไม่เสร็จ เฮ้ยเราจะเห็นบางคนกินขนมด้วยเอ้ยกินผลไม้ใช่ไหม <laughs> อร่อยเปล่า <laughs> ว้าวคนนี้สวยจัง เดี๋ยวสิดูชื่อก่อน สิริพศิระพลใช่ไหม3/2ว้าวเก่งมากโอ้ เท่อะกระโปรง สีน้ำเงินเด็กหญิงปลายฉัดสวยมากค่ะเก่งมากเก่งมาก โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮ้ยใครอะมีตุ๊กตาด้วยเหรอน้องสกายใช่ไหมมีตุ๊กตาน้องหมาด้วยอะ <laughs> โอเคทีนี้ เสร็จไหมเสร็จแล้วขอโอเคหน่อย โอเค เราจะดูว่าเสร็จกันเยอะหรือยังนะคะ จะได้สอนวาดอันต่อไปโอ้มีคนโอเคละโอเค โอเค โอเค โอเคเอ้ยชอบคนที่โอเคแบบนี้เท่มากนะคะโอ้ โอเคมีใครอีกโอเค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 อู้ good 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 โอเคค่ะทีนี้มาวาดอันต่อไปเนาะ แป๊บนึงนะ สิ่งต่อไปที่จะวาดคือแว่นตาใช่ไหม ง่ายมาก แว่นตา เป็นลักษณะทรงกลมใช่ไหมคะเราก็วาดตัวแว่นเป็นกลมๆก่อน วาดวงกลมสองอัน แต่อย่าติดกันนะให้มันห่างกันนะคะ ให้มันห่างนิดนึง นะคะ เสร็จแล้วมันจะมีตรงกลางของแว่นอะ ที่เป็น อยู่ตรงจมูกใช่ไหมแล้วก็วาดตรงกลางเอาเส้นตรง มาขีดทับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อย่างนี้ แล้วเราก็วาดขาแว่นไปข้างหลัง แบบนี้ก็คือเอียงเอียงไปข้างหลังอย่างนี้แล้วก็โค้งนิดนึง เอียงไปข้างหลัง โค้งลงมา อย่างนี้ก็จะเป็นแว่นตาแล้วนะคะ หรือใครอยากได้แว่นสไตล์อื่นก็ได้นะแว่นหัวใจ เดี๋ยวนี้เขามีแว่นรูปทรงแปลกๆเต็มเลยใช่ปะ แว่นหัวใจก็ได้หนูก็วาดหัวใจสองอัน นะคะ แล้วก็วาดตรงกลาง เหมือนเดิมแล้วก็วาด ขาแว่นไปข้างหลัง โอ้โห เท่มากนะคะ แล้วแต่หนูอยากได้รูปทรงแบบไหนเลยนะ เสร็จแล้วระบายสีได้เลยหรืออยากได้แบบบางคนอาจจะมี แว่นทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็วาดสี่เหลี่ยมก็ได้ สี่เหลี่ยมสองอัน แล้วก็ ขีดตรงกลางแล้วก็วาดขาแว่น โอ้โหเท่มาก เสร็จแล้วเลือกสีระบายได้เลยอยากได้แว่นสีอะไรนะคะ เราจะเอาแว่นสี น้ำเงินเดี๋ยว แล้วแต่จินตนาการเลยนะ อยากได้สีอะไรอยากได้สีรุ้งก็ได้นะ แว่นสีรุ้งเท่มากนะคะ ไหนเราจะระบายสีรุ้งให้ดู เป็นไงแว่นเหรอชื่อแว่นสีรุ้งเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วแต่จินตนาการหนูเลยนะอยากได้แว่นแบบไหนนะคะ อู้ มีคนวาดแว่นรูปดาวด้วยเท่มากน้องสกายโอ้ สุดยอดเลย สวยอ่ะสวยสวย <laughs> สุดยอดไปเลยนะคะ อู้เห็นของน้องต้นกล้าว้าวแว่นสองสีใช่ไหมอย่างเท่สุดยอดเลยค่ะ ของใครอีกอ๋อน้องรีวายใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ กูด ดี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 งามสวยงามมาก อ๋อของนี่น้องโสพีรวิทย์ 3/2 ว้าวอู้สวยงาม สีเข้มมากดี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 สวยมากเลย อ่ะไม่ต้องรีบนะค่อยๆวาดนะคะ ว้าวน้องอานัญญา 3/4 ว้าวสุดยอดเลย โอ้ นี่ของใครนี่ทาริสาใช่ไหมมาตัง 3/1 อู้วาดเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> สวยมากนะคะเก่งมาก น้องคณิษฐาว้าวโอ้สวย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  ดีมากดีมากไม่ต้องรีบนะค่อยๆระบายเอาสวยๆเฮ้ยเราซื้อเห็นของใครเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง เราซื้อดูชื่อก่อน น้องณัฐนัน สุพรีมใช่ไหมสุพรีม 3/1อุ้ยสุดยอดอาร์ตมาก เก่งเก่งเก่ง เอ้น้องเตชินว้าวสวยค่ะ อู้ดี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  โอ้น้องนาวินใช่ไหมว้าวอู้แว่นเท่มากเลย นี่ใครมีแว่นดาวอีกแล้วอีกคนหนึ่งแล้วไหนใคร น้องวิน 3/2โอ้โหกดไลค์เลย อย่างเท่นะคะเท่มาก ว้าวไม่เป็นไรค่อยๆวาดเอาแบบเท่ๆเลยนะให้สวยๆเลยนะ เอ๊ะเราจะเห็นของใครแป๊บนึงนะเราจะดูชื่อก่อน น้องปุนิ กาปุนิพาใช่ไหมปุนิกา ว้าว สุดยอดครับสวยสวยสวยดีมากดีมาก น้องต้นกล้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน้องรีวายเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ ว้าว นี่ใครน้องณทาโชค 3/6 สุดยอดนะคะ น้องทีระดา3/5ใช่ไหมว้าว กูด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  น้องนรินทาราว้าวสวยค่ะโอ้สามแว่นเลยใช่ไหมสุดยอดเลยวาดแว่นสามอันเลยอาชิว้าวเก่งมากเลย ว้าว มาลี ชื่ออะไร <laughs> สวยสวยสวยงามมากนะคะ ชาโวไทยเหรอ 3/1สวยมากโอ้เท่อะ โอ้ยคนนี้สวยจังมุกลดาแว่นสีลุง3/6กดไลค์เลยโอ้สวยงามสวยงามชอบชอบชอบนะคะ ว้าวโพธิดาสวยมากเลยค่ะนัทธิชาด้วย3/6เหมือนกันเลย3/6โอเคว้าวเก่งมาก กูดกูด <laughs> อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้โชว์ผลงานนะ ให้โชว์ผลงานแล้วคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง ดูซิว่าเพื่อนสวยไหมนี่ เราจะเห็นของคนนี้เดี๋ยวนะ น้องสุภาวีใช่ไหมว้าวสุภาวดีอีกแล้ว <laughs> สุภาวดีอ่ะสุดยอดสวยมาก นิวเคลียร์นิวเคลียร์ว้าว สุดยอดเลยอ๋อสวยอ่ะนะมีโอ้โหแว่นตาอย่างเท่เลยอ่ะมีหลายสีด้วย อ๋อทักษกรใช่ไหมทักษกร3/6อู้สวย เอ้ยแว่นเท่มากเลยอะกระโปรงเท่อนัญญา3/4สุดยอดสวยสวยงามสวยงามมากเลยค่ะ ว้าวอู้ชัยพล3/1โอ้สวยงาม สุดยอดไปเลยอ่ะดีดีมากดีมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูดีกว่ามาดูผลงานเพื่อนๆกันเนาะ แป๊บนึงนะ เย้มีคน อะไรนะเขาเรียกว่า ดีใจ มาดูผลงานสิไหนไหนโชว์ให้ดูหน่อย อุ้ยมามูมูอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> MUD มูดมูดมีเหรอมัดหมี่มัดหมี่ใช่ไหมมัดหมี่ใช่ไหมเออสวยสวยสวยว้าวไหนเราจะ แคปหน้าจอก่อน ว้าวสวยงามมากมากโอ้ ค่ะ ว้าวอู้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 มากดีมากปรบมือให้ตัวเองเอาลงได้เอาลงได้เอาลงได้เมื่อยยัง <laughs> เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะวันนี้เราก็เรียน
พี่อาเปิดไมค์สิ เปิดยัง
ตากับกระโปรงแล้วเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเรียนอะไรนะเรามาลุ้นกันนะคะโอเค
เค็มปิดปี เลย
bye bye
เค็ม
ก่อนภาษาจีนเรียกว่าอะไรใจอะไรนะ
เลยนะไปกินเกลือมา
再见เนาะ再见
เร็วๆใจเจียนอ่ะใจเจียน
ใจเจียน
เจียนก่อน <laughs> บ๊ายบา
ใจเจียน
ยค่ะ เราไปพักก่อนเดี๋ยวค่อยกลับ
เจีย
โอเค
น
再见
ทำไงดูอะไร
ที่
อาตามบอกใจเจียนคุณครูก่อน
ใจเจียน
再见ค่ะ
ตี้
อุ้ย
ใจเจียน
再见มีคนแบบว้าว再见再见ค่ะไปพักผ่อนไม่ไปพักเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนต่อ โอเคบ๊ายบาย再见
ที่
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
再见。
บ๊ายบาย